โอเคนะครับผมยุคของเราจะมา สอนทำ ตามที่คลิปเลยนะครับ สอนทำพลุใน Minecraft นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องมี dispenser แล้วก็อันนี้ แล้วก็ แบบ redstone นะครับ แล้วก็นี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ลูกธนูเอา แต่ต้องเป็นลูกธนูแบบมีอาบยาพิษเท่านั้นนะ ถ้าเป็นลูกธนูธรรมดามันจะไม่เหมือนพลุอ่ะ เพราะเรามาดูหน้าตาของพลุที่เราจะทำกันเลยครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดูเดี๋ยวเราลองจุดดู ว้าวว้าวงอ นะครับนี่นี่ นี่นี่ยังไงครับ สวยถ้า ถ้าใคร อยากเอาไปทำนะครับ ก็ มาดูกันเลย แต่ถ้าขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องวาง dispenser ต้องทำอย่างนี้ครับ ถ้าวางจะไม่ได้นะครับ ต้องวางแบบนี้ครับเป็นมุมนี้ โอ้ทำไมมันไม่ตั้ง ต้องให้มันตั้งขึ้นมานะ ฟอก อ่าตั้งอ่ะอืม ต้องให้มันเป็นหน้าตาประมาณนี้นะถึงจะตั้งแล้วเราก็ ใส่ลูกธนูที่เรา เตรียมมาแบบเป็นสีนะใส่เข้าไป อ่าใส่เข้าไป แล้ววาง redstone แล้วก็วางปุ่ม กดไป เสร็จแล้ว ปูปูปูงอ เหมือนพูเห็นไหมไหม เป็นไงเป็นไง เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมปิด ฝาปิดนั้นนี่ครับก็เป็นตอนมืดแล้วเดี๋ยวเรามาจุดพลุดู อ่ะ โคตรสวย นะ เดี๋ยวไปตอนเช้าก็สวยได้นะแม่ นี่ตอนเช้าจะดูสวยกว่าตอนกลางคืนนะ เพราะมันจะมองเห็นไงงอ นี่พลุก็ตกลงมานะครับ กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากได้วิธีการทำพลุแบบนี้ นะฮะก็ เอาไปทำกันได้นะครับ หรือเอาไปสอนคนอื่นต่อกันได้ครับ เอาไปสอนต่อได้นะ แต่ต้องให้เครดิตผมด้วยนะครับ ที่จริงผมไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองหรอกนะ เป็นไง โคตรสวยเลย นะ แต่ว่ามันจะดูเลอะหน่อย <laughs> เพราะมันตกมาที่พื้นนะ นะครับ โอเคครับบายครับสวัสดีครับ